ดนตรีคือสื่อสุนทรียศาสตร์ที่มีความละเอียด ประณีต มีความสำคัญต่อมนุษย์ทั้งทางกายและจิต เราใช้ดนตรีเพื่อทำให้เกิดความบันเทิงใจ และก็ยังถูกใช้เพื่อการบำบัดอีกด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ถูกสานต่อโดยผู้มีใจรักดนตรีอย่างสุดหัวใจ เป้าหมายสำคัญคือต้องการช่วยกระตุ้นพัฒนาการให้แก่น้องๆผู้พิการ โดยกลุ่มผู้พิการที่มีความสามารถทางด้านดนตรีค่ะ ในชื่อทีม Music Inspires โดยเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ คุณผู้ชมชอบฟังดนตรีไหมคะ ดนตรีทำให้เราสนุกสนานมีความสุข แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจ ที่นี่ค่ะหมายได้ยินมาว่าเขามีกิจกรรมดนตรีเพื่อกระตุ้นพัฒนาการ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ
ในช่วงเช้าของวันนี้ พี่ๆนักดนตรีที่เป็นผู้พิการ และบุคลากรในมูลนิธิเพื่อเด็กพิการหรือมพก.ทุกคนกำลังวุ่นอยู่กับการเตรียมงานให้แก่น้องๆและผู้ปกครองที่กำลังจะรับประทานอาหารร่วมกัน เพื่อจะได้มีพลังเต็มที่ในการเข้าทำกิจกรรมดนตรีเพื่อกระตุ้นพัฒนาการในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะเขาก็มีกิจกรรมดนตรีเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ จะเป็นการเล่นดนตรีในช่วงที่แม่ๆและน้องๆทำการรับประทานอาหารกลางวันกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในพร้อมกันค่ะ
สายรุ้งบนขอบฟ้า สวยงามตาเพราะว่าต่างสีกัน
โน้ตสั้นยาวต่างสี ร้อยสำเนียงเสียงเพลงงดงาม
ไม่ว่าใครมาจากไหนไม่ใช่ปัญหา
มาจะมามาจะมาเชื่อมสัมพันธ์
เพราะทุกชีวิตล้วนมีค่าเท่าเทียมกัน แตกต่างเพื่อสร้างสรรค์ให้โลกสวยงาม
สวัสดีแม่แม่ลูกๆทุกท่านนะคะ พวกเรานะคะทีมดนตรีดนใจค่ะ Music Inspire นะคะ ก็มาทำกิจกรรมทำงานทั้งเรื่องของการแสดงดนตรี แล้วก็กิจกรรมกับเด็กๆที่มูลนิธินะคะ
และนี่คือพี่อ้อมานิดา พี่สาวใจดีของน้องๆ ที่เป็นผู้ผลักดันให้กิจกรรมดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นมา คุณผู้ชมเองก็อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมใช่ไหมคะ งั้นมาจะพาไปคุยกับพี่อ้อกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อ
สวัสดีค่ะน้องไมค์
ขอพี่อ้อแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยนะคะ
ค่ะอ๋อค่ะมานิดาโสภิตพงศ์ค่ะเป็นผู้จัดการเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการค่ะ
เครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการคืออะไรคะพี่
เครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มของคนพิการที่รักงานด้านดนตรี ค่ะซึ่งจริงๆแล้วว่าก่อตั้งกันมาตั้งแต่ปี 49 แล้วค่ะ
นานนะคะ
ค่ะ10 กว่าปีแล้วน้องไมค์
เกิน 10 ปีค่ะหลายหลายปีเลย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ตอนแรกๆเนี่ยเราตั้งขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายที่จะเผยแพร่ ความสามารถด้านดนตรีของคนพิการเนี่ยให้กับสังคมได้รับทราบ
อื
ค่ะ
ม
ทีนี้มันก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆเนาะนอกจากการเผยแพร่ความสามารถด้านดนตรีแล้วก็อยากจะพัฒนาศักยภาพด้านดนตรีของคนพิการด้วย
อื
นี่ก็จะมีการเสริมเข้ามาเราก็มีการออกผลงาน
ม ค่ะ
ด้านเป็นอัลบั้มเพลง
อ๋อมีอัลบั้มเพลงของทางเครือข่ายเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะมี
อ๋อ
ถ้าหลักๆก็จะมี Human Station Season 1 Season 2พอหลังจากที่จบโครงการไปแล้วทั้ง2ซีซั่นนะคะที่ได้รับสนับสนุนจากสสสเนาะก็เราก็มาคิดกันต่อค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนพิการต้องการอะไรต่อจากนั้นเพราะว่าพอจบโครงการเขาก็กลับไปใช้วิถีชีวิตเดิมๆตอนแรกเรากะว่าเราจะเป็นคนจุดประกาย
ค่ะ ค่ะ
พอเห็นคนพิการออกมามีผลงานร้องเพลงได้เล่นดนตรีได้
ค่ะ
จะมีกระแสตอบรับจากสังคม
ค่ะ
รับต่อไปว่าเขาจะมีอาชีพได้นะเขาจะร้องเพลงเป็นอาชีพหรือเขาจะทำงานด้านดนตรีเป็นอาชีพได้
ค่ะ ค่ะ
แต่มันยังไม่ไปถึงตรงนั้น
อืม
เราก็กลับมานั่งคิดกันค่ะก็ตอนนั้นก็แกนหลักในการทำงานเนี่ยก็จะมีพี่กับพี่เค
ค่ะ
สมพรสายกลิ่นเนาะ
ค่ะ
ด้วยความที่คนพิการเนี่ยเขา เขามีความต้องการ ลึกๆเลยอะคือต้องการพึ่งตนเองเนาะ
อืมสำคัญมาก
อยากทำงานใช่อยากทำงานอยากมีรายได้ไม่มีใครอยากเป็นภาระเพราะฉะนั้นเราก็เลยถ้าอย่างนั้นเนี่ย ทำอาชีพเนี่ยอาชีพอะไร แต่ด้วยความที่เรามาแนวเนี้ยเรามาทางเนี้ยทางของเราใช่ทางของเราเป็นทางดนตรีเราก็เลยรู้สึกว่า
มาทางดนตรีใช่ไหมคะ
แล้วจะทำยังไงให้การใช้ดนตรีที่เขารักเนี่ยมาทำเป็นอาชีพได้ก็เลยตัดสินใจว่ามานั่งคิดดูแล้วประกอบกับช่วงนั้น มีกระแสเรื่องของการทำงานมาตรา 35 ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ไปเจอกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมใช่ค่ะเขาก็
ค่ะ
ชวนเพราะว่าโมเดลของเราเนี่ย เรื่องการทำงานดนตรีเนี่ยยังไม่มีใครทำเลยในประเทศไทย
โอ้เรียกได้ว่าเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการเป็นกลุ่มแรก
คือมาทำที่เป็นอาชีพจริงจังเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปที่เขาแบบว่าเล่นรับงานอีเวนต์หรืออะไรที่เป็นอิสระเนี่ยเขาก็มีกันอยู่แล้วล่ะค่ะหรือแม้กระทั่งเล่นดนตรีเปิดหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นกันอยู่แต่ว่าการที่นำอาชีพดนตรีเนี่ยมาทำให้เป็นโมเดลแล้ว
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ให้บริษัทเนี่ยจ้างงานในมาตรา 35 เนี่ยอย่างอันเนี้ยยังไม่มีใครทำ
ค่ะ อืม
ก็เป็นโอกาสที่ดีซึ่งพอเราคุยกันแล้วเราเริ่มที่จะมาคิด โมเดลขึ้นมาว่าเราจะทำอะไรแบบไหนยังไงมีทั้งทำงานในพื้นที่ของสถานประกอบการก็คือในจ้างแล้วก็ทำงานนอกพื้นที่แต่ว่าเป็นงานเชิงสังคมในนามของนายจ้าง
ค่ะ อื
ค่ะ
ที่มาทำกิจกรรมที่นี่นะคะทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
เพราะทุกชีวิตนั้นมีค่าเท่าเทียมกัน แตกต่างเพื่อสร้างสรรค์ให้โลกสวยงาม
ที่มาทำกิจกรรมที่นี่นะคะทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
จะมีอยู่สองจ็อบแรกเนี่ยจะเป็นการแสดงดนตรี
ค่ะ
ตอนช่วงพักกลางวันให้
ค่ะ
คุณแม่คุณลูกที่เขามาทำกิจกรรมที่มูลนิธิอะค่ะ
ค่ะ
นะมาฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เพลิดเพลินระหว่างรับประทานอาหารกลางวันอีกกิจกรรมหนึ่งจะเป็นกิจกรรมดนตรีในช่วงบ่ายเรียกว่ากิจกรรมดนตรีกระตุ้นพัฒนาการ เราทำให้กับน้องๆที่เป็นเด็กพิการโดยตรงเลยอันเนี้ยโดยใช้หลักการของดนตรีบำบัดเข้ามาแต่ว่าพวกเราเนี่ยในฐานะที่เป็นนักดนตรีหรือทีมดนตรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ใช่นักวิชาชีพ เราก็เรียกว่าเราแค่ทำกิจกรรม
ค่ะ
มาเป็นผู้ให้บริการแต่จะใช้ดนตรีแบบไหน กระตุ้นเขาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเรื่องของกายภาพทำไงเขาถึงจะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าใช้ กล้ามเนื้อมัดเล็ก
กล้ามเนื้อมัดเล็กใช่ไหมคะนิ้วมือ
ใช่ ใช่ ในการหยิบจับกำแบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ดนตรีเนี่ยเข้ามาช่วยให้เขารู้สึกผ่อนคลายคือสนุกอะที่จะทำ
อืม ค่ะ
ส่วนไอ้การออกกำลังกายหรือว่าการ ทำกิจกรรมบำบัดเนี่ย เด็กๆอ่ะเขาทำกันอยู่แล้วโดยที่เป็นกิจกรรมทั่วไปที่ไม่มีดนตรีนะเขาก็จะออกแนวแบบเหมือนโดนบังคับนิดนึง
ค่ะ อ๋อค่ะ
<laughs> ธรรมดาค่ะของเด็กๆเนาะ
ค่ะ
เข้าถึงชั่วโมงดนตรีปุ๊บเนี่ยเขาจะค่อนข้างให้ความร่วมมือดีมาก
อื มกิจกรรมที่ทำทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบช่วงเวลาเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
มีทั้งหมดเนี่ย4 session เราจะแบ่งใช่เราจะแบ่งเป็น
สี่ session ค่ะ
session ย่อยๆเรียกว่าแอปหรือว่าแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันโอเค
เริ่มจากการ warm up warm up นี่จะเป็นการเหมือนก่อนที่เราจะออกกำลังกายอ่ะเราก็
อ่า
warm ร่างกายอบอุ่นร่างกายนิดนึงเราก็เริ่มจากแอปที่พี่แทวาเล่น
ค่ะ ค่ะ
รถตุ๊กๆให้บิดให้ขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นสะพานลงสะพานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขับรถ อันนี้ช่วยอะไรอะคะ
ก็จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหว
อ๋อ
กล้ามเนื้อจริงๆพี่ว่าน่าจะได้ส่วนหลัง การทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มีเอียมีเลี้ยวมีหน้าหลัง
ใช่มีเลี้ยวใช่ ใช่
อ่ากล้ามเนื้อ
มี พอหลังจากที่เรา warm up ไปแล้วเนี่ย เราก็เข้าสู่กิจกรรมหลักก็จะเป็นแอป
โดเรมี
โดเรมีใช่แล้วโดเรมีก็จะเป็นเน้นเรื่องของอันที่หนึ่งเนาะเรื่องของการฟั
อ๋อ
งโจทย์เพราะว่า ทางพี่แซคที่เป็นคนให้โจทย์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเคาะโน้ต เป็นระฆังเนาะ
ค่ะ
ค่ะ rainbow bell เขาก็จะใช้
ค่ะ
rainbow bell เนี่ยเคาะเป็นเสียงโดเรมีง่ายๆเลย เด็กๆก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่พี่เคจะเป็นผู้นำกิจกรรมค่ะก็จะเป็นคนแบบว่าดูแลทั้งหมดเนาะเล่นกับเด็กค่ะ
ค่ะ
พี่เคก็จะนำอีกเซตหนึ่งเนี่ยไปให้น้องๆแล้วเล่นตามโจทย์ที่พี่แซคตั้ง
ค่ะ
แล้วพี่แซคกดมาว่าโดเรมีเขาก็จะต้องเล่นตาม
อืม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกสมาธิได้การฟังแล้วก็สมาธิ
ค่ะ แล้วพอเราทำตัวกิจกรรมโดเรมีเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะแล้วก็ต่ออีก
แล้วก็ เล่นแป้งต่อ
ใช่ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เน้นเรื่องของกายภาพ
อืม
โดยตรง หลักๆคือหัวใจของมันคือทำยังไงให้เด็กเนี่ยมีการเคลื่อนไหว
ค่ะ
หยิบจับ การใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็ก
ค่ะ
ค่ะการส่งแป้งก็เหมือนกับการได้หยิบจับอุปกรณ์หรือว่ากระป๋องแป้งนั่นเองค่ะแล้วก็เอื้อมเนาะส่ง
อ่า ค่ะ เอื้อมส่ง
ใช่ค่ะแล้วก็ยัง ทำให้เขาเรียนรู้การรับ แล้วก็การให้
ค่ะ
ส่งเพื่อนก็คือไม่ได้เก็บไว้กับตัวเองนะอะไรเงี้ยมันคือเราจะต้องส่งกันไปนะมันคือกติกา
ค่ะ โอ้ อืม
ค่ะซึ่งตอนแรกๆที่เล่นนะสมัยแรกๆเลยเนี่ยจะมีน้องบางคนที่ไม่อยากส่ง
เอาแป้งไว้กับตัวเองเนี้ยเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
จะมีน้องบางคนไม่อยากส่งรู้สึกว่าแบบไม่อันนี้มาถึงฉันแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่พอหลังจากที่เราได้ทำซ้ำๆทำให้เขาเรียนรู้พอถึงตาเขา
อืม
ก็ยอมส่ง อันเนี้ยคือพี่รู้สึกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่เราถือว่า ทุกสิ่งที่เป็นไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่มันคือจุดที่เราพอใจ มันเหมือนกับว่าเอ้ย เราทำแล้วทำให้เขาเรียนรู้ได้ทำให้เขาเข้าใจได้
ค่ะ ค่ะ
เราประสบความสำเร็จตรงนี้ ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นพอ ถึงจังหวะหยุดปุ๊บ เราจะให้น้องเนี่ยจับคำสั่งขึ้นมาไอ้ตัวคำสั่งเนี่ยเป็นตัว entertain
อื
เพราะว่าพอเขาจับคำสั่งขึ้นมา
ม
คนที่ได้คำสั่งใบนี้ให้ทาแป้งผู้นำกิจกรรม
อ่า
โอ้โหเฮกันทั้งวง
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะเพราะว่าผู้นำกิจกรรมโดน
จะมีเรียกได้ว่ามีคำสั่งในฉลากที่
ค่ะ
บางอันจะเป็นตัวพีคเลยแบบนี้
ใช่ อย่างน้องไม้ได้จะทาแป้งใครก็ได้โอ้โหเลิศมาก
อ้าโอ้โหดีเลยอันเนี้ยใช่
เหมือนรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ค่ะเราไม่ต้องโดนไข่ทาแล้ว
<laughs> ใช่
เราปลอดภัยแล้วแต่ถ้าเราจับว่าโดนเราเราก็แบบอ้าวโดนเหมือนกันอะไรแบบนี้เหมือนที่ไมค์ก็โดนเมื่อกี้เลย
เลือกแถมเลือกได้ ใช่แถมเราเลือกได้อีกคือแบบว่ามันเหมือนกับพอเด็กได้คำสั่งแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าเป็นคือมีอำนาจอยู่ในมือนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเขาก็จะรู้ตรงนี้ใช่ไหมพี่อ้อว่าแบบ
ใช่เขาเข้าใจนะ
เขามีสิทธิ์มีอำนาจในการที่จะทำกิจกรรมเนี้ยเป็นของฉันแล้วแบบนี้แล้วอย่างกิจกรรมสุดท้ายอะค่ะที่ได้ยินเสียงแคนบรรเลงไพเราะมากเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปิดท้ายของเราเรียกว่า cool down
ครูดาว
ใช่มันเหมือนกับมี warm up
อ่า
แล้วก็ปิดท้ายก็ cool down
อื
เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยมีการผ่อนคลายเนาะทำกิจกรรมมันก็จะเป็นอะไรอ่ะเป็น
ม
curve มาละ
ค่ะ
สนุกสนานตื่นเต้น
ค่ะ
แล้วก็เราก็ก่อนที่จะกลับบ้านจริงๆเนี่ยเราก็จะต้องให้เขา slow down ลงมา
อืม
เหมือนสงบนิ่งเนาะก่อนที่จะจบก่อนที่จะ
ค่ะ
bye bye กัน
อื
ค่ะแล้วก็
ดีจังเลย
ช่วงนั้นอ่ะจะเป็นช่วงผ่อนคลายทั้งตัวทั้งร่างกายพี่เคอาจจะบอกว่าให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปด้วยเบาๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็บางคนอาจจะแบบว่านอนเหยียดให้คุณแม่กอดนิ่งๆมีความสุขอะไรเงี้ย
เรียกได้ว่าทางทีมดนตรีเนี่ยก็
ค่ะ
เป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในขณะเดียวกันเนี่ยน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมงานเหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเราอยู่กับเขามาเนี่ย ปีนี้ปีที่7ละ จากปีแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยเติบโตขึ้นจากเดิมค่อนข้างเยอะ แล้วการที่เขาสื่อสารไม่ได้ พูดไม่ได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รับรู้เขารับรู้ได้แล้วเขาก็มีความรู้สึกรู้สาเข้าใจบางอย่างคืออะไรที่ถ้าไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะแสดงออกเลยว่า ไม่เอานะอะไรเงี้ยค่ะหรือถ้าชอบเนี่ยเขาก็จะทำให้เรารู้เลยอะค่ะว่าเนี่ยคือเขาชอบเขามีความสุข
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่แมวนะคะสลินพรด้วงป้องค่ะ เป็นแม่ของน้องนิวนะคะ ก็พาน้องมาที่นี่ตั้งแต่น้องอายุ 9 เดือนนะคะ จะมาฝึกทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็พฤหัสนะคะ ก็ตั้งแต่เด็กๆเนาะน้องก็พัฒนาการก็คือคอยังไม่แข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอน้องได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ น้องก็มีพัฒนาการดีขึ้นนะคะตอนแรกเลยน้องก็ยังทรงตัวได้ไม่ค่อยดีอะค่ะ ก็คือมีแบบหลังก็ยังโค้งงอ แล้วก็การชันคอก็ไม่แข็งแรงค่ะ ตอนนี้น้องก็สามารถชันคอได้ดี แล้วก็ หลังก็นั่งได้ทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ ตอนแรกเลยน้องก็ไม่สามารถที่จะทรงตัวเองได้ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ถ้าอยู่ในท่านั่งนะคะ มือยันพื้นทรงตัวด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ ก็เริ่มทรงตัวได้ดีขึ้นค่ะ อาจจะเกี่ยวกับเหมือนเวลาเรานั่งเล่นดนตรีน้องก็จะไม่ต้านนะคะ ถ้าเป็นฝึกพวกกายภาพเนี่ยเขาก็น้องคือเป็นคนที่รู้แล้วเขาจะไม่ค่อยยอมฝึกอะค่ะ แต่พอเป็นเรื่องดนตรีปุ๊บคือใน1 ชั่วโมงน้องก็สามารถนั่งร่วมกิจกรรมได้ทั้งชั่วโมงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่บัวเรียนเทโพนะคะ เป็นแม่ของน้องบุ๊กชื่อนายกิตชัยเทโพค่ะ แม่พาน้องมาตั้งแต่อายุได้3 ขวบค่ะณตอนนี้ก็ที่ย่าง21เนาะก็พามา อาทิตย์หนึ่งสามวันค่ะจากเมื่อก่อนที่น้องยังไม่เคยแบบก้าวขาเดินไม่ได้อะ แต่ตอนนี้ก็น้องสามารถจับพยุงเดินได้แล้วก็สามารถเข้ากลุ่มกับเพื่อนๆได้นานขึ้นเมื่อก่อน จะร้องค่ะเวลาเข้ากลุ่มกับเพื่อนๆค่ะพอได้ยินเสียงกลองน้องก็จะยิ้มแล้วก็น้องสามารถที่จะเอามือไปตีกลองได้แล้วก็แบบจากนั่งตรงนี้แล้วก็คลานไปหากลองอย่างนี้ค่ะเขาก็แบบสื่อให้เห็นว่าเขาชอบดนตรีแล้วก็เสียงแคนค่ะ
อย่างตัวกิจกรรมแล้วก็ เพลงรวมถึงการที่คิดว่าควรจะทำกิจกรรมแบบไหนอันนี้ก็คือเป็นการคิดขึ้นมาของทางสมาชิกเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพวกเราก็ออกแบบกิจกรรมก่อนนะก็ดูก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายก็คือเด็กๆที่เราทำกิจกรรมด้วยเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อ
ความสามารถของเขาหยิบจับเอื้อมขยับเขยื้อน อย่างน้องแพรวเนี่ยก็อาจจะลุกขึ้นมาเต้นยืนเข่าแล้วลุกขึ้นมาเต้นได้แมมมอสอาจจะบอกว่า แข็งแรงพอที่จะเป่าเมาส์ออร์แกนได้ด้วยหรือบางคนอาจจะแบบว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงจิบจับอะไรแทบจะไม่ได้อะไรเงี้ยต้องให้คุณแม่ช่วย
ค่ะ ค่ะ อืม
คือเลเวลมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะภายในกลุ่มเราก็จะดูแล้วก็เวลาออกแบบกิจกรรมก็จะหากิจกรรมที่มีความเป็นกลางๆ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ง่ายเกินไปไม่ยากเกินไป
อื ม
แต่ถ้าสมมติว่าเด็กคนไหนที่สามารถทำได้มากกว่าเพื่อนเราอาจจะ step up
ค่ะ
ทำให้มันยากขึ้นอีกนิดนึงมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้ยากขึ้นเพื่อที่จะได้กระตุ้นพัฒนาการเขาจริงๆเนาะจะได้บอกว่าไม่เหมือนกับถอยลงแต่ว่าเราอยากให้น้องพัฒนาขึ้น
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็พอออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสมก็จะมา คิดเรื่องเพลง จะมีทั้งการหยิบยกเพลงเด็กๆที่เราได้ยินกันเตาเตาเตาเป็ดอะไรเงี้ยเป็ดอาบน้ำในคลองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีทั้งเพลงที่รู้จักกับเพลงที่เราแต่งขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะใช้เป็นคำสั่ง
ค่ะ อืม อืม
โดยตรง ใช่ค่ะก็จะทำให้ เด็กๆเนี่ยได้ยินเพลงเขาก็จะเข้าใจว่านี่ให้รอแล้วฟังคำสั่งอย่างเช่น จะมี ร้องคำสั่งไปปุ๊บแล้วก็จะมีตบท้ายด้วย1 2 3แล้วก็ให้กลิ้งบอลหรือตักบอลหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราคิดเอาไว้
อ่า อื ม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากให้น้องที่แบบไม่มีที่จะ พาน้องไปฝึกที่ไหนอะค่ะสามารถมาที่นี่ได้นะคะก็มาร่วมกิจกรรมเพื่อนๆให้น้องได้เจอกับเพื่อนๆค่ะแล้วน้องก็จะแบบ เข้ากลุ่มกับเพื่อนได้แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆต่อไปค่ะเพราะว่ามีได้ทั้งกระตุ้นพัฒนาการด้านการเรียนรู้แล้วก็การทรงตัวการเอื้อมจับหยิบจับสิ่งของรอบๆตัวอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณพี่ๆเครือข่ายเนาะที่มีกิจกรรมอย่างนี้ดีๆตลอดไปค่ะอยากให้มีเรื่อยๆค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าดนตรีเนี่ยมีค่อนข้างมีอิทธิพลที่ดีกับลูกๆกับบุตรหลานกับเด็กจริงๆประโยชน์ของดนตรีเนี่ยมีมาก อยากจะให้คือถ้าสมมติว่า มีกิจกรรมเสริมอะไรอะค่ะอยากจะให้ลองแนะนำนะว่าใช่ค่ะลองใช้ดนตรีหรือว่าศิลปะค่ะเข้ามาดูแลน้องๆเพราะว่าจะทำให้ช่วยในเรื่องของอารมณ์จิตใจสมาธิคือได้หลายด้านมากๆค่ะ
ดนตรี
อยากจะให้กำลังใจทุกครอบครัวเลยนะคะที่มีบุตรหลานที่เป็นน้องๆเป็นเด็กพิการหรือว่าเป็นคนพิการที่โตแล้วก็ตามค่ะ ก็ กำลังใจจริงๆมาจากตัวเองนะมาจากตัวเราเองสำคัญที่สุดค่ะไม่ว่า รอบด้านจะเป็นยังไงก็ขอให้รักษาดูแลจิตใจของเราให้เข้มแข็งไว้จะได้มีแรงมีพลังที่จะต่อสู้กับปัญหารอบๆตัวค่ะ
สำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะคะที่ได้ให้ไมค์ได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาเยี่ยมชมการทำงานค่ะ
ถ้าเกิด สนใจในเรื่องของกิจกรรมดนตรีค่ะอยากจะมาทำกิจกรรมก็สามารถมาเยี่ยมชมที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการได้ค่ะ
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะรายการเคียงบ่าเคียงไหล่จะพาคุณไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมรายการของเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ